ทำไมต้องทำบุญ พระบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต ถ้าบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมาก อุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลง หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆ นานา ก่อนจะว่าพระคาถาทุกครั้ง เราควรน้อมรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกวยชุตินธโร โดยว่ากล่าวบทคาถาไหว้ครู หากพร้อมแล้วให้ว่านะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมัฏฐังปกาเสนโต สัทธาอะหะ อิมะอะวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม10 นิ้วข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งพระอมพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกร อีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้าณบัดนี้เทอญ จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรัหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลิติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ สตังเทวานัง มนุสเทวานัง อมนุสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรัหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ sataṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇīcittaṃ putrīcittaṃ āgacchehi paridevanti. Piyaṃ mama maṇicindā pañcadānaṃ dāsā gomaṃ dāsī gomaṃ pilandassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahācindā ehi buddhaṃ piyiñciyaṃ devamanussānaṃ piyo nāga supaṇṇānaṃ piyiñciyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā. Indasanehā, brahmasanehā, iddhīsanehā, rājādevī, maṇīrakkhaṃ, piyaṃ mama, buddhasaṃmi, na jālīti. พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi me. จินดามณี สหโกติ sataṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇīcittaṃ putrīcittaṃ āgacchehi paridevanti. Piyaṃ mama maṇicindā pañcadānaṃ dāsā gomaṃ dāsī gomaṃ pilandassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahācindā ehi buddhaṃ piyiñciyaṃ devamanussānaṃ piyo nāga supaṇṇānaṃ piyiñciyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā.
อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ สตังเทวานัง มนุสเทวานัง อมนุสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสเทวานัง อมนุสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรัมมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรัมมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม จินดามณี สหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง ปุตรีจิตตัง อาคัจฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดา ปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิลันทัสสะ นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา มหาจินดา เอหิพุทธัง ปิยินสียัง เทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินสียัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาลีติ พระอรหัง สัพพลาภัง ประสิทธิเม เมื่อท่านผู้ฟังได้รับฟังคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ทางท่านผู้ฟังจะได้รับฟังสาระธรรมก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ